สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้
ห้องน้ำอยู่ด้านไอ้ศาลา หลังศาลานี่ก็มีนะครับนี่
ศาลานี่ติ
นี่ศาลา
ศาลาพักนี่ติ
ครับ ข้างหลังมีห้องน้ำอยู่ชุดหนึ่งอยู่
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ชุดใหญ่ก็จะอยู่ด้านพุ่น
ครับ
ชุดหนึ่ง
สิพอเข้าพอออก
อันนี้ก็มีอยู่นั่นนะ อยู่หลังพุ่นนี่ก็มี
อ๋อ โอ้ หลายหลายห้องอยู่ตัวนี้
ครับ
ครับผม
อยู่ข้างหลังหลายอยู่ ข้างหลังไอ้หกเจ็ดห้องพุ่นละนี่
โอ้ เอาพอกันอยู่ดอก ครับ พอกันอยู่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กรรมการเพิ่นก็มาเคลียร์พื้นที่ให้ครับ มันเป็นนั่นน้ำบาดาลเก่าติพ่อ
เจาะบาดาล เจาะบาดาลแล้วมันบ่ออก
มันบ่ออก
ใส่บ่ได้ก็เลยยับไปเจาะ
เออ เลยไปได้พุ่นว่าติ
ยับไปอยู่ เดินกันอยู่ปั๊บ จัก 40 เมตรนี่มั้ง
เออ
หน่อยมันออก
พัดออกว่าติ เอา มันก็ไปถืกตาเนาะ ถืกตาน้ำ
เจาะลงออกแต่มันออกบ่หลาย ก็เลยให้สร้างบาดาลไปวัด ลองวัดน้ำบ่ได้วัด
เออ เอาหยัง เอาเหล็ก เอาเหล็กนั่นติ
ครับ
ถือเหล็กกันหันใส่กัน เออ
ถือไปเนี่ยมันอวยใส่กันมองกัน
อยู่หน้าผมคือกัน อยู่หน้าผมก็อยู่ประมาณนั้นกับเฮายืนนี่แหละ เจาะอยู่หั่นเจาะได้ก็บ่ออก แต่ว่าเจาะอยู่ดีของผมไหลออก เดี๋ยวนี้น้ำไหลออกบ่ไหม ไหลออกเลยเด้ บ่ได้สูบเลย
อยู่หั่นก็ใส่หมด หมดนี่แล้ว
เค็มบ่ทางเฮา น้ำเค็มบ่
บ่ครับ บ่ น้ำธรรมดา
อ๋อ ครับพื้นที่พี่น้องครับ
อ๋อ บาดาลเก่า
มันบ่ออกก็เด้
มันใส่ มันน้ำบ่พอนะ คนเจาะ เจาะแล้วบาดนี้มันน้ำ
เดี๋ยวก็คือ
รถเก๋งเข้าได้หมดแล้วครับ ได้ครับ เข้าได้หมดเลย กว้าง
เข้ามาพี่แล้วดิ
เลย
เดี๋ยวที่อ้อมลงมาได้หมดครับ เข้าได้หมด
เดี๋ยวลองตั้งลองเบิ่งซะก่อน เฮาจั่งค่อยแก้ไขปัญหาไปแต่ละปอเอา
แต่ว่าเอาไม้แน่เด้อหัวหน้า
แต่ว่าทางอันหัวหน้าว่าบ่อยากบายตัวนี้ปะนะ หัวหน้าเวที บ่อยากบายต้นโพธิ์ บ่ออกดอกปลาว่าซั่น เดี๋ยวขึ้นลองเบิ่งครับ ขึ้นลองเบิ่ง พื้นที่อยู่ประมาณนี้ครับ ที่ 40 ไร่ แต่ว่าเหลือมันกกไม้ใหญ่เพิ่นหลาย มีแต่ไม้งามๆ อีกต่างหากเพิ่นไปเนาะ ไม้เพิ่น ไม้กฐินณรงค์นี่คือสิตั้งแต่ก่อนตั้งวัดพุ้นละมั้งนี่ ทางผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำชุมชนเพิ่นเอารถไถครับมาปรับพื้นที่ให้ครับ แล้วก็มันนี้มีโรงทานด้วย ตอนนี้ทีมงานมา เวทีมาฮอดหมดแล้วครับ รอแต่เวลา กินข้าวกินน้ำซะก่อนว่าซั่น ทางหน้าพี่น้องหลายหลาย แต่ว่าไปบ่ได้เพราะว่ายังเสียงเพลง เสียงเพลง เสียงสอยดาว เสียงหยังเพิ่นหลายทางพุ้นครับ ก็เลยขออนุญาตถ่ายหลังเวทีให้พี่น้องได้เบิ่งกับบรรยากาศ ส่วนทางนี้ก็ไม่ต้องพักผ่อนเลยครับแม่โดม เพิ่งสิรื้อหว่าง 2 ชั่วโมงที่แล้ว เออ เพิ่งสิฮื้อออกหว่าง 2 ชั่วโมงที่แล้ว ก็เลยตั้งขึ้นมาอีก เป็นหยังดอก แล้วก็แล้วดอก แต่ว่าเพิ่นคือสิดีใจแฮงนะ ลูกชายเพิ่นมาเนาะ มื้อแลงก็สิได้มาคือเก่าล่ะพ่อเพิ่นว่า
มา มา มื้อแลง
เออ ได้มา มาแต่ไสใหญ่ติ
มาทั้งน้อยทั้งใหญ่
มื้อแลง
แม่น
อ๋อ
แล้วก็ที่ 24 ก็ไปนำเฮา
กรุงเทพฯ
แม่น
หมอชิต
ไปอยู่มื้อเดียวเพิ่นว่า
เออ
ก็หมอหน่อยบ่ต้องรู้
เออ คิวงานเพิ่นหลายตั๊ว คิวงานเพิ่นหลาย อุ้ย มาฮอดพระเอกข่อยกางเต็นท์แล้วบ่
นี่ก็ได้เนาะ
กางอ้อยเงีย
ก็ติดหนัง
อ้อยเงีย <laughs> ขอบคุณคุณพ่อผู้ใหญ่ครับ ขอบคุณทีมงานเพิ่น แม่ผู้ใหญ่สาวสวยครับ พี่นำทีมมาเองเลย เอ้ย คักๆ แม่ผู้ใหญ่ข่อย เออ ข้าวต้มป๊าดบัดที่นี่ คือจังเป็นบุญน่ะ เออ
กางอีกแล้ว
เพิ่นได้ข้าวต้มมาฝากพี่น้อง
ข้าวปุ้น
ไอ้แม่ผู้ใหญ่เนี่ยมาอำนวยความสะดวก แต่พุ่นแต่มาฮอดพุ่นเด้
มันผู้ใหญ่บ้านกับเด็กน้อยสิ
<laughs> ของเฮาจักหมู่เนี่ยแม่ แล้วบัดนี้นี่เขียนในใบผมคือว่าบ้านตาดอึ้ง
บ้านเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าแยกหมู่บ้านนี่ล่ะ
ตาดอึ้งนี่ล่ะ ตาดอึ้ง
เดิมทีคือหยัง คือบ้านหยังซื่อ เพราะว่าพิมพ์ GPS มันบ่ลง
บ้านตาดอึ้ง
บัดนี้มาเปลี่ยนชื่อเป็นหยังก่อ
บ้านนี้มันเลยแยกบ้าน
แยกหมู่บ้านอีก
เพราะว่าประชากรหลาย
แยกหมู่ 1 หมู่ 10 หมู่ 2
หมู่ 2 หมู่ 1 หมู่ 10
สามหมู่
มีบ้านโน้นตรงนั้น
บ้านละจักหลังคาแม่
ฮะ
เดี๋ยวนี้ยังบ่ต้องเข้า 500 เดี๋ยวสามหมู่บ้าน
ให้เพิ่นเอาออก
แยกกันออกเหลือผู้ละ 100 กว่าติ แยกการปกครองพี่น้อง บ้านใหญ่ก็ได้งบประมาณเงินล้านทอกัน
บ้านฉันนั่นล่ะ
ติ
บ้านฉันนั่นล่ะหลายกว่าหมู่
ได้เงินล้านไป ได้เงินกองทุนหมู่บ้านทั้งหมดทั้งสามหมู่บ่
ได้หมดทั้งสามหมู่บ้าน หมู่ 2 นี่ได้หลายกว่าหมู่
เพราะว่าหยังติ มันมีการแยกหมู่บ้านเพื่อสิการพัฒนา หลายคนบอกว่าบ้านใหญ่ตัวหังดีซั่น บ้านใหญ่มันการพัฒนามันล่าช้าตัว
มันดีหยังมันหลายอะ
เมื่อมันหลายการปกครอง เอาไว้ยกตัวอย่างจังอยู่บ้านผมนี่แม่ผู้ใหญ่ บ้านหนึ่งมี 40 หลังคา บัดนี้คันของแจกมา 70 ชุด ให้ทุกบ้านจังซี่ บัดนี้ทางพุ่นจนว่านอกรอบ ทางพี้ยังบ่ทันได้คู่กัน 3 ปีบ่ทันได้คู่กันอยู่
สิเวียนตัว
เวียนอยู่แต่ว่ามันเสียเปรียบบ้านน้อย
ไอ้ซ่านเฮาสิเอาบาดนี้คือเอาอันที่ไก่
เออ
เอาไก่ลงมาเลย ไก่อัน
ไก่ไว้ทางไหน
ไก่ 50 โล
กินแม่ครัวพี่น้อง
ไก่ 50 โลเอาลงมาเลย ให้เขาเจ้าเอาลงมาหมดทุกอย่างเลย แม่ครัวเดี๋ยวอันสิเอาฉันสิเอาไก่ลงมาให้มันแล้ว
ปาดมื้อนี้ได้ปลาดุกพี่น้อง
50 โลนะ
ไก่50 โล
ที่อันซื้อไปซื้อไก่อันกิโลมาให้ไปแล้ว เดี๋ยวนั่นเลย
ผมบอกเพิ่นว่าท่านผมไปถามแม่เจ้าภาพผู้เฒ่าผมบอกเพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อมาแล้ว
นี่ได้ผู้อยู่
ย่างอยู่หมดย่างอยู่หมดมื้อเลยมื้อนี้
บ่ต้องอยู่น้องเขาเมียงก็ได้ย่างเอาก็ได้
ว่าหาด้วยงานก็มึงขึ้นอยู่เว้ย
มื้อนี้เป็นบุญ มื้อนี้เป็นบุญหยังกับแม่พ่อใหญ่ บุญผะเหวด บุญมหาสัตว์ บุญเดือน 4 อาญะคือเก่าเลยพี่น้องครับ บ้านตาดอึ้ง ตำบลตาดทอง
ไปเอาอันนั้นล่ะ ไปเอาอัน
สามหมู่ แยกกันปกครอง
ผู้ใดพวกมันให้
จาก
พวกมึงว่าคนเอาไว้ทางใดเราลงมาที่รถน้องขายที่เมื่อยเลย ไก่ไก่
พื้นที่เพิ่นเอามาปรับเกตอัดหลุมให้ใหม่ครับ ช่วงเช้าๆ ที่พี่น้องเห็นในการไลฟ์สดมื้อเช้านี่ล่ะ ทีมงานกำลังแวะกินข้าวครับ แล้วสิลงเวทีอีกจักหน่อย ตั้งแล้วก็เก็บ เก็บแล้วก็รื้อ แต่มื้ออื่นเดินทางไกลจักหน่อยครับพี่น้อง อยู่ที่อำเภอสูงเนินครับ โอ้ แล่นรถสิบ่แปรหมดมื้อพุ้นสิพี่น้อง อยากพาพี่น้องย่างไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าอยู่ แต่ว่าเสียงเพลงมันหลายครับ คนหลายหลายพี่น้อง อยู่สอยดาว แล้วก็เห็นหอบสาดหอบหมอนไป หาลางคนจนเอาไปบ่ไหว หลายหลาย รางวัลใหญ่หลายครับ รางวัลใหญ่ พื้นที่กว้างครับ แต่ว่าแคบ แคบย้อนกกไม้ ต้นไม้ต้นไหลมันหลายก็เลยแคบโดยอัตโนมัติ ก็บ่อยากให้ตัดเนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากให้ตัด เบิ่งไม้กว่าเพิ่นสิปลูกได้ครับ เพิ่นเข้าไปในป่าพุ้น พื้นที่ 40 ไร่บริเวณวัด บุญมหาชาติบุญผะเหวดครับ นี่เพิ่นก็มีไอศกรีมมาให้กิน ผู้ใดอยากกินก็ตักเอา ถอยดากเข้ามาเลย ถอยดากเข้ามาเลย ทีมงานพักกินข้าวจักคราวซะก่อนครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตามกันเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ว่าการตั้งเวทีลงเวทีเป็นจั่งใดแน่ครับ แต่ตอนนี้รอเบิ่งซะก่อนว่าเฮาสิได้ตัดง่าไม้ออกบ่ สองฝั่งครับ มันสิติดตู้ลำโพงบ่ แต่ว่าประเมินโดยสายตาแล้วบ่น่าสิได้ตัดแล้วครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง